ก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยอะไรกันนะครับผมวิดีโอนี้เราจะมาดู สิบ เรื่องเกี่ยวกับแอป KUGAMER ที่ควรรู้นะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับมีหลายคนสอบถามเข้ามาบ่อยนะครับว่า KUGAMER เป็นอะไรหรือเปล่านะครับ หรือมีบางคนที่เคยใช้งานได้แต่ว่าพอกลับมาใช้อีกทีใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู สิบ เรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับแอป KUGAMER กันนะครับว่ามันจะอยู่ในเนื้อหาหรือจะอยู่ในวิธีการแก้ไขปัญหาของเราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากข้อที่ หนึ่ง กันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน KUGAMER ไม่มีให้ดาวน์โหลดใน Play Store แล้วนะครับผมแต่ก่อนจะมีแอป KUGAMER สีฟ้านะครับให้เราดาวน์โหลดใน Play Store ได้อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เราต้องไปดาวน์โหลดใน Google แทนนะครับจะเป็นเว็บแอปนะครับก็คือเราอาจจะต้องพิมพ์ KUGAMER เอ พี เค นะครับแล้วก็ดาวน์โหลด อีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับข้างหลังตัวอุปกรณ์ KUGAMER มันจะมีบาร์โค้ดอยู่นะครับตัวนี้จะเป็นแอปสีเขียวนะครับสามารถดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะครับหัวข้อที่สองนะครับมือถือบางรุ่นไม่รองรับแอปสีเขียวนะครับอันนี้ก็ต้องควรรู้ด้วยนะครับแต่ว่าใช้งานได้กับแอปสีฟ้านะครับเช่นมือถือผมนะครับแต่ก่อนไม่สามารถใช้งานกับแอปสีเขียวได้นะครับแต่พอมีการอัปเดตระบบนะครับหลังๆ จะเป็นระบบของมือถือเองนะครับไม่ใช่ระบบของแอปนะมีการอัปเดตเสร็จแล้วมือถือผมถึงใช้งานได้นะเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เองนะครับแต่ก่อนผมใช้แอปสีฟ้าตลอดนะครับต่อไปนะครับหัวข้อที่ สาม มือถือบางรุ่นไม่รองรับแอปสีฟ้านะครับแต่ว่าใช้งานได้กับแอปสีเขียวก็เหมือนกับข้อสองนะครับบางรุ่นก็อาจจะไม่รองรับสีฟ้านะครับแต่รองรับแอปสีเขียวแทนนะครับต่อไปนะหัวข้อที่ สี่ ซี พี ยู มือถือบางรุ่นไม่รองรับแอปทั้งสองสีนะครับในส่วนหัวข้อที่สี่เนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่า ซี พี ยู บางตัวไม่สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับเช่น MediaTek บางรุ่นนะมือถือผมก็เป็น MediaTek เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันใช้งานได้นะครับเฉพาะ ซี พี ยู บางรุ่นเท่านั้นนะครับสำหรับ Android เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้ ก็จะมีแค่ส่วนน้อยเท่านั้นนะครับที่ไม่สามารถใช้งานได้กับแอปนี้นะครับส่วนใหญ่ที่ผมจะแนะนำจะแนะนำเป็น ซี พี ยู Snapdragon นะมันจะใช้งานได้กับอุปกรณ์แทบจะทุกรุ่นนะแล้วก็ ซี พี ยู ที่ไม่ค่อยรองรับนะครับที่ผมเคยทดสอบมา ก็จะมี ซี พี ยู MediaTek รุ่น G นะครับไม่ว่าจะเป็น จี แปดแปด จี เก้าเก้า G อะไรก็แล้วแต่นะเป็นรุ่น G ใช้งานไม่ค่อยได้นะครับรุ่น G ส่วน MediaTek รุ่น P จะใช้งานได้อยู่นะครับจะเป็น MediaTek พี สามสิบห้า สามารถใช้งานได้อยู่โอเค หัวข้อต่อไปนะครับหัวข้อที่ ห้า แนะนำให้ใช้กับระบบ Android เท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าระบบ Android จะใช้งานได้มากสุดนะครับก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราไม่ต้องสุ่มแล้วก็ทดลองเยอะนะข้อที่ หก นะครับระบบ iOS สิบสามจุดสอง ลงไปใช้งานได้กับตัวอุปกรณ์นี้นะครับเนื่องจากว่าข้างกล่องมีข้อมูลนะครับหรือข้างตัวอุปกรณ์มีข้อมูลอยู่ว่าใช้งานได้กับ iOS สิบสาม ลงไปนะครับถึง iOS สิบเอ็ด นะครับอันนี้คือข้อมูลจากข้างกล่องนะครับมากน้อยประการใดผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าผมทดสอบกับที่สูงกว่าแล้วมันใช้งานไม่ได้นะครับก็คือเวลา test แล้วมันจะขึ้นแค่ cursor เมาส์แบบนี้นะครับขึ้นมา ต่อไปหัวข้อที่ เจ็ด นะครับบางคนเคยใช้งานได้แล้วกลับมา ใช้อีกทีใช้งานไม่ได้นะครับ เราจะไปเผลอกดที่คีย์บอร์ดนะครับอาจจะไปเผลอกด Ctrl เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ ห้า นะครับ ประมาณนี้ มันก็เลยแบบทำให้ระบบมันล็อกนะครับ หรือระบบมันเข้ากันไม่ได้กับตัวแอปพลิเคชันนะครับ มันก็เลยใช้งานไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมใช้งานในส่วนของ Ctrl เอฟ หนึ่ง อยู่นะครับ ผมจะกด Ctrl เอฟ หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ Ctrl เอฟ หนึ่ง ใช้งานได้นะครับ แบบนี้ ต่อไปเราจะกด Ctrl เอฟ สอง นะครับ เมื่อเรากด Ctrl เอฟ สอง นะครับ จะเห็นไหมครับ จะไม่มีการเชื่อมต่อใดๆที่หน้าจอนะครับ เนื่องจากว่าระบบเข้ากันไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นระบบของ iOS นะครับ ต่อไปเราก็กด Ctrl เอฟ สาม ครับ เมื่อเรากด Ctrl เอฟ สาม นะครับ ระบบจะกลับมาเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราจะไม่สามารถกดได้นะครับ แบบนี้นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะกดถึง Ctrl เอฟ ห้า ให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาไล่ให้ฟังอีกทีว่าจะเป็นยังไงต่อ ต่อไปนะครับ Ctrl เอฟ สาม ครับ โอเคครับ เมื่อเรากด Ctrl เอฟ สาม แล้วนะครับ เราก็ลองคลิกดูเนี่ย อันนี้คือไม่สามารถคลิกได้นะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันเลย ต่อไป Ctrl เอฟ สี่ ครับ เมื่อกด Ctrl เอฟ สี่ นะครับ ระบบจะถูกตัดไปแป๊บหนึ่งแล้วก็จะกลับมาใหม่นะครับ จากนั้นให้เรามากดดูครับ เราก็ไม่สามารถกดที่หน้าจอได้เหมือนกันนะ อันนี้คือในกรณีที่หลายคนที่กดไม่ได้นะครับ ไม่สามารถกดได้ แต่เราสามารถกดเองที่หน้าจอได้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่สามารถคลิกเมาส์กดได้ ต่อไป Ctrl เอฟ ห้า ครับ Ctrl เอฟ ห้า ก็คือจะไม่มีในคู่มือนะครับ ในกรณีนี้ เอฟ ห้า จะเป็นการเปิดปิดเคอร์เซอร์เมาส์ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ดูว่า Ctrl เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สี่ เนี่ยใช้งานกับอะไรบ้างนะครับ ในคู่มือเขาบอกว่า Ctrl เอฟ หนึ่ง คือระบบ Android นะครับ Ctrl เอฟ หนึ่ง ปุ๊บสำหรับมือถือผมมันก็เป็น Android นะ ผมก็จะกดได้นะเนี่ยครับ สามารถกดได้ ต่อไป Ctrl เอฟ สอง นะครับ จะเป็นระบบ iOS Mode นะครับ พอเรากด Ctrl เอฟ สอง มันเป็นระบบ iOS Mode ถามว่าเชื่อมต่อได้ไหม มันจะไม่ขึ้นให้นะครับ มันเป็น iOS Mode แต่ว่าเราไปดูที่บลูทูธมันก็จะขึ้น แล้วก็ไปกดเชื่อมต่อชื่อนั้นนะครับ ก็จะขึ้นมาที่หน้านี้ว่ามันจะไม่สามารถเล่นได้นะครับ ในส่วนของคำสั่งนี้ ต่อไป Ctrl เอฟ สาม นะครับ จะเป็น Switch to เอ็ม ที เค นี่จะเป็นการสวิตช์ ซี พี ยู นะครับสำหรับ Oppo Vivo Infinix นะครับ ลองสวิตช์ ซี พี ยู ดูโดยกดที่ Ctrl เอฟ สาม นะครับ เมื่อเรา Ctrl เอฟ สาม แล้วมันจะเป็นการสวิตช์ ซี พี ยู ไปเป็น MediaTek นะครับ เอ็ม ที เค เห็นไหมครับ มันจะขึ้นอยู่ด้านบน ซึ่งผมไม่สามารถกดได้นะครับ เนื่องจากว่ามือถือผมมันเป็น MediaTek อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ไม่สามารถกดได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เชื่อมต่อระบบปกติแล้วไม่สามารถใช้งานได้ให้เรากดที่ Ctrl เอฟ สาม นะครับ มันจะสวิตช์โหมดให้แล้วเราก็ลองกดเล่นดู ต่อไป Ctrl เอฟ สี่ นะครับ จะเป็นการใช้งานผ่าน ยู เอส บี Line Mode นะครับ ก็คือเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี โดยตรงนะ มือถือผมจะรองรับระบบปกตินะครับ ก็คือ Ctrl เอฟ หนึ่ง เป็นระบบปกติ นั่นแหละครับสำหรับใครที่ใช้งานไม่ได้นะครับ ให้เรากด Ctrl เอฟ หนึ่ง ดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดเคยใช้งานได้ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้ามือถือใครที่ไม่เคยใช้งานได้เลยนะครับ ลองกด Ctrl เอฟ สาม นะครับ ให้มันสวิตช์โหมดโหมดของ ซี พี ยู เป็น เอ็ม ที เค ดูนะครับ ว่ามันจะสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ แต่ถ้ายังใช้งานไม่ได้อยู่ มันจะไปเข้าเคสข้อที่ สี่ นะครับ คือ ซี พี ยู ไม่รองรับนะครับ ในส่วนของตัวแอป แล้วก็อุปกรณ์ โอเค ต่อไปหัวข้อที่ แปด นะครับ หากใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ทั้งที่ก่อนเคยใช้งานได้นะครับ โอ้อันนี้คือวิธีสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะแนะนำคือเราใช้งานไม่ได้จริง ๆ แล้วนะครับ ให้เราทำการลบแอปพลิเคชันออก แล้วก็ทำการติดตั้งใหม่นะครับ เนื่องจากว่าบางตัวที่เราไปตั้งค่าไว้ เราจะไปลืมหรืออาจจะไปเซตค่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันก็เลยกลายเป็นแบบไม่กลับมาเลยนะครับ ก็คือเราอาจจะเข้ามาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ ในส่วนหน้านี้ผมจะเปิดไว้หมดเลยนะ มันจะมีอยู่โหมดหนึ่งนะครับ ตรง to activate mode เนี่ย พยายามอย่าไปกดนะครับ ถ้าเรากดปุ๊บหัวข้อนี้มันจะถูกค้างไปแล้วเราจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ มันก็จะมีวิธีแก้อยู่นะครับ แต่ว่าส่วนมากผมจะทำการลบแอป แล้วก็ติดตั้งใหม่นะครับ แล้วก็เซตค่าใหม่ทั้งหมด ต่อไปหัวข้อที่ เก้า นะครับ หลังจากระบบมือถืออัปเดตนะครับ ถ้าไม่เปิดแอป KUGAMER ไว้ด้านหลังนะครับ จะใช้งานเมาส์ไม่ได้นะครับ ใช้งานไม่ได้ยังไงเดี๋ยวไปดูนะ อันนี้คือผมจะตัดในส่วนของตัวแอปออกนะครับปึ๊บนะครับ มันจะไม่มีเคอร์เซอร์เมาส์ขึ้นมานะครับ กด เอฟ ห้า ก็ไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ กด เอฟ ห้า ก็ไม่ขึ้นนะครับ กด Ctrl ก็ไม่ขึ้นนะ ปกติเราจะกดที่ในส่วนของลูกกลิ้งนะครับ กดตรงกลางลงไปตรงๆเนี้ย มันก็จะมีเคอร์เซอร์เมาส์ขึ้นมานะครับ หรือกด เอฟ ห้า เคอร์เซอร์เมาส์ก็จะขึ้น แต่ว่าในกรณีที่เราไม่เปิดแอปนะครับ หลังจากมีการอัปเดตแล้วเคอร์เซอร์เมาส์จะไม่ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการเปิดตัวแอปพลิเคชันในการเล่นเกมทุกครั้งนะครับเนี่ยนะพอมีการเชื่อมต่อเรียบร้อย ก็กดที่ตรงกลางก็จะมีเคอร์เซอร์เมาส์ขึ้นมาแบบนี้นะฮะเนี่ยนะครับ ก็จะมีเคอร์เซอร์เมาส์ขึ้นมาให้ กด เอฟ ห้า ปิดนะครับ กดเปิด เอฟ ห้า ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปหัวข้อที่ สิบ นะครับ ให้เราลากรูปเมาส์สองตัวนะครับ มาวางไว้ที่มุมล่างขวาสำหรับใครที่ใช้งานแล้วมันเพี้ยนนะครับ ในส่วนของปุ่มเพี้ยนหรืออุปกรณ์เพี้ยนนะครับ เวลาเราใช้งานอยู่ มันจะมีในส่วนของรูปเมาส์สองตัวนะครับ ก็คือรูปตรงนี้นะครับ แล้วก็รูปเมาส์ตรงนี้ ถ้าเราลากไปวางไว้ที่ตรงอื่นนะครับ ที่อยู่ด้านบนแบบนี้ ไว้ตรงกลางก็ได้ครับ แบบนี้ แล้วเรากดบันทึก เดี๋ยวเราไปเข้าเกมครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะเป็นยังไง เวลาที่เราใช้งานขยับเมาส์ เมาส์มันก็จะเดินแบบนี้นะครับ เราจะไม่สามารถ control ได้นะครับ เมาส์มันไปอยู่ตรงกลางนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้เราทำการดึงลงมาไว้แถวๆนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการปัดหน้าจอนะครับ ซ้ายขวา ตรงนี้จะเป็นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ก็เอาลงมาวางไว้แถวๆนี้ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ จากนั้นก็กลับไปสู่เกมนะครับ การใช้งานก็จะกลับมาเหมือนเดิม เห็นไหมครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งนะครับ เราพยายามอย่าล็อกหน้าจอนะ บางเกมที่มัน fix หน้าจอนะครับ และที่เราล็อกหน้าจอเราจะไม่สามารถแอบเคอร์เซอร์เมาส์ให้สุดจอได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการเปิดหน้าจอหมุนทิศทางไว้นะครับ ต่อไปให้เรามาปรับตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเล่นบ่อยๆก็น่าจะปรับเป็นอยู่ มันก็จะมีในส่วนของปุ่มช่วยเล็งนะครับ ตรงนี้เราก็กดเป็นควบคุมเองก็ได้หรือปิด scope ก็ได้นะครับ เพราะว่าปุ่มช่วยเล็งเนี่ยเวลาที่เรากดมันจะค้างอยู่ตรงกลางนะ ตรงตัวเลยนะครับ มันจะไม่สามารถเคลื่อนย้ายไป ทางอื่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ทีละอันแล้วกันนะครับ เรามาลองทดสอบปืนที่ห้องนี้ดูนะครับ ระบบช่วยเล็ง เดี๋ยวเราลองตั้งค่าดูนะ ปิดนะครับนะครับ มันก็จะส่ายไปได้ มันจะไม่ล็อกนะครับ เราก็ มันจะไม่ล็อก ถ้ายิงธรรมดามันก็ยังล็อกอยู่นะครับ เราก็ปรับดู ปรับเป็นควบคุมเองแล้วกันนะนะครับ เราปรับเป็นควบคุมเองก็จะยากๆหน่อย ผมอยากจะงัดในส่วนของปุ่มขึ้นนะ ก็เลยจะมากดดู นะครับ พอเราปรับเป็นอิสระมันก็จะไม่ล็อกนะครับ มันก็จะไม่ล็อก เราต้องปรับที่เกมด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าปุ่มยิงนะครับ ให้ดันขึ้น ผมก็จะมาตั้งไว้ข้างล่างนะครับ มันจะดันขึ้นง่าย ถ้าเราตั้งไว้ตรงกลางนะ มันก็จะดันยากนิดหน่อยนะ เพราะว่า ปุ่มขยายมันไม่ค่อยเยอะนะครับ ในส่วนของแอปนี้ โอเคนะครับผม สิบ เรื่องเกี่ยวกับแอป KUGAMER ที่ควรรู้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ก็หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับ มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ